เคยเกิดอะไรขึ้นบ้างกับดาวเรืองฮะ
เชื้อรา เชื้อราขึ้นดอก
มันเป็นยังไงอะ
กีบเขาจะไม่ไหม้
ถ้าสมมติว่าเรากำลังจะเก็บเกี่ยวพอดีเลยปรากฏว่าน้ำท่วมซะก่อนที่เราจะเก็บเกี่ยวเนี่ยความรู้สึกพี่จะเป็นยังไงอะ
เคยเจอแล้วก็
ถ้าแบบใหญ่สุดที่เราเคยเจอเนี่ยมันใหญ่ขนาดไหน
โอ้ย
หรอ
ล้นฝ่ามือเลย
อุ้ย สนับสนุนโดยเพียวผงตัวเดียวโดนตัวเดียวอยู่ มีความสุขจังเลยเหมือนกำลังยืนอยู่บนเทือกเขาแอลป์เหมือนกำลังสูดอากาศบริสุทธิ์ธรรมชาติอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์คุณผู้ชมครับอ้าว สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรเพียวๆรายการเกษตรยุคใหม่ที่ใส่ใจในเรื่องของการทำการเกษตรให้ง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับและที่สำคัญเลยครับวันนี้บาสจะพาคุณผู้ชมเนี่ยแหละมา ดูเคล็ดลับกันครับแล้วก็วิธีการที่เราสามารถลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตกันได้เลยนะครับเห็นไหมครับว่าตอนนี้นี่คือดอกดาวเรืองเนี่ยดอกใหญ่ๆสีสวยๆเก็บไปขายก็ได้ราคาดีเลยครับพี่ตันที่เป็นเจ้าของสวนแห่งนี้นะครับปลูก2อย่างนะนอกจากดาวเรืองแล้วเนี่ยทางด้านนู้นยังปลูกข้าวโพดด้วยนะครับแต่ว่าลองคิดดูสิครับคุณผู้ชมฮะว่าทำไมก็ถึงได้ผลผลิตที่มันดีมันงามขนาดนี้อะลองคิดหน่อยคิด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 คาปูชิโน่เอสเปรสโซ โรบัสต้าอาราบิกามอคคาซุปริตอย่าคิดนานหรือปาท่องโก๋ปากซอยบ้านไอ้จะร้องอะไรขนาดนั้นเขาไม่ได้ใช้อะไรเลยครับคุณผู้ชมนอกจากเพียวอย่างเดียวครับเพียวเนี่ยก็มีหลายสูตรด้วยกันนะครับเพราะว่าเพียวของเราเนี่ยใส่ใจแล้วก็ช่วยเหลือเกษตรกรนะครับลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตได้เป็นอย่างดีเลยล่ะครับอย่ารอช้าฮะไหนๆวันนี้ก็มาที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีทั้งทีเดี๋ยวจะไปดูเคล็ดลับไปสอบถามวิธีการดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันพร้อมแล้วตามบาสมาเลยครับไปเลย
อย่างนี้นะต้องเพียว สุดยอดจริงๆเพียวเนี่ยสุดยอดเลยนะเพียวเนี่ยอย่างนี้ต้องเพียว
บาสจะไปไหนมาทางน
เฮ้ยคุณผู้ชมได้ยินเสียงเหมือนใครเรียก ใครครับนั่นน่ะ
เลยไปแล้วมาเข้ามา
ใครอะพี่
พี่ตาลพี่ตาล
อ้าวพี่ตันเองโอ้โห ไปยืนทำอะไรตรงนู้นเอาวิ่งเข้าไปอีกคุณผู้ชมโอ้โอ้ยโอ้ยเหมือนบุกป่าฝ่าดงเข้าไปหากันเลย
มาดูมาดู
โอ้ ย ทำไมไปอยู่สักไกลกันเลยคุณผู้ชมฮะอันนี้คือ
เออ ดู
เจ้าของสวนแห่งนี้เหรอพี่
ใช่ค่ะ
พี่ตันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นั่นก็คือพี่ตันดรุณวรรณม่วงน้อยใช่ไหมครับ
ใช่
สวัสดีครับ
ค่ะ
สุดยอดจริงๆเพียวเนี่ยสุดยอดเลยนะเพียวเนี่ยอย่างนี้ต้องเพียว
อยู่ตรงนี้แล้วคุณผู้ชมนี่แหละครับอย่างที่บอกว่าเราเข้ามาตรงนี้นะคือเห็นดาวเรืองเนี่ยกำลังแบบดอกใหญ่ๆสวยๆเลยแต่ไม่ใช่แค่ดาวเรืองใช่ไหมพี่ตัน
ใช
ตรงนี้ป่ลูกอะไรยังไงบ้างเล่ามาหน่อย
ตรงนี้เคยปลูกกระเจี๊ยบปลูกข้าวโพดปลูกดาวเรือง
ก็คือมีหลายแปลงด้วยกันนะ
ใช่
เรียกว่าเป็นการปลูกแบบหมุนเวียนสร้างรายได้กันตลอดเลยนะครับวันนี้บาสมาหาแล้วมาเจอตัวจริงเสียงจริงกันแล้วเนี่ยเป็นแฟนคลับรายการเรามานานเท่าไหร่แล้ว
ใช่ ค่ะ นานมากเกือบ10 ปีแล้ว
โอ้โหคืออยู่กันมาพร้อมๆกับเริ่มรายการกันมาเลยเนอะ
ใช่เพียวหนึ่งเพียวสองเพียวน้ำ
ใช้ตั้งแต่ตัวเพียว1เพียว2เนอะ
ใช่ใช่
คือเป็นสูตร original คุณผู้ชมแล้วก็มีการปรับสูตรหลายๆสูตรเลยนะครับ
ใช่
ดูมานานขนาดนี้ทำไมถึงตัดสินใจสั่งซื้อเพียวล่ะ
ก็เคยใช้ อย่างอื่นแล้วมันไม่ดีมาใช้ลองมาใช้เพียวแล้วก็มีแต่คนทักว่าเออใช้อะไรโดกกระเจี๊ยบโดก เออ
กระเจี๊ยบดก
เจี๊ยบโดกเขียว
เขียวข้าวโพดก็ฝักใหญ่ฝักแน่น
อืม ใช่ใช่
นะฮะก็เลยใช้เพียวมาอย่างยาวนานเลยนะครับถามนิดนึงว่าทุกวันนี้ใช้สูตรอะไรอยู่พี่กับเพียวเนี่ย
ใช่ ใช้เพียวผงอะ
เพียวผงตัวเดียวโดน
ใช่ตัวเดียวใช่
ตัวเดียวอยู่ไหนลองพูดสโลแกนตัวเดียวโดน
<laughs> ตัวเดียวอยู่ <chuckles>
ตัวเดียวโดนตัวเดียวอยู่ระหว่างที่พูดไปก็มีเสียงกลองเสียงเพลงจากงานบวชไปด้วยนะฮะเราอาจจะโยกกันไปด้วย
จะรำไปได้
<laughs> ตอนนี้เขามีงานอะไรกันอะ
จะรำ งานบวชค่ะ
งานบวชโอ้เข้าจังหวะพอดีเมื่อเช้าไปแห่นาคเขาหรือเปล่า
ไม่ค่ะ
อ๋อไม่ได้
นั่งรออย่างเดียวก็แบบตื่นเต้น
อ๋ อนั่งรอทีมงานมาหา
ใช่ใช่
โอเคโอเคกลับมาถึงเรื่องเราบ้างก็คือใช้เพียวผงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วนอกจากเพียวผงได้ใช้ตัวไหนอีกไหมเอ่ย
ยังไม่ได้ใช้ค่ะ
ก็คือแต่ก่อนใช้เพียว1เพียว2มา
ใช่ใช่
แล้วก็หยุดไปใช่ไหมแล้วก็มาเป็นเพียวผง
ใช่ใช่ เพียวผง
ที่ตรงนี้ที่บาสอยู่เนี่ยแบ่งเป็นกี่งานกี่แปลงยังไงอะครับ
โอ้สามงานค่ะแปลงเดียวสามงาน
แปลงเดียว3งานก็คือมีที่ตรงนี้ด้านนู้นก็คือของญาติๆกัน
ใช่ของพี่ชายพี่ชายพี่ชายพี่สาวใช้ทุกคน
โอ้โหเป็นครอบครัวเพียวทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องดาวเรืองดีกว่าตอนทำนาข้าชื่อ
ใช้หมด ใช่ ดาวเรือง
พอเข้าในเมืองชื่อข้าเฟือง
<laughs> ไม่รู้
เอา <laughs> ซึ่งก็เพิ่งเรื่องลือ เป็นน้องแววดาวไปแล้วเนี่ยสวยงามเลยดาวเรืองที่เราปลูกนี่มันมีพันธุ์มีอะไรยังไงไหมพี่
มีค่ะมีพันธุ์ทองเฉลิมไดมอนด์มีหลายพันธุ์แต่ว่าส่วนมากจะเน้นทองเฉลิมกับไดมอนด์
ครับ มันยังไงมัน
ดอกมันจะดีกว่าไดมอนด์ดอกจะแข็งกว่าดอกดกกว่า
อ๋อ ดอกแข็งดอกดกอย่างนี้คือเราตัดไปส่งเขาอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับ
ใช่เดี๋ยวเถ้าแก่ก็จะมาเอา มาเอา
แล้วทำไมถึงเลือกที่จะปลูกดาวเรืองล่ะหลังจากปลูกกระเจี๊ยบเสร็จแล้ว
ได้ดอกเยอะดี <chuckles> ประหยัดปุ๋ย
อ๋อ จริงจริงคือเดี๋ยวนี้ก็จะ
ไม่ต้องฉีดยามากนี่คือเพียวอย่างเดียวไม่ฉีดอย่างอื่นเลย
เฮ้ยจริงเหรอครับบอกวิธีการบำรุงหน่อยได้ไหมว่าอย่างการปลูกดาวเรืองเนี่ยพี่เริ่มต้นในการปลูกยังไงบ้าง
ก็ ตั้งแต่ปลูกพอเด็ดยอดเสร็จก็ฉีดยาเพียวฉีดพวก เพียวแค่นี้เองไม่ได้ฉีดอะไรมากฉีดเพียวก็ฉีดยาหนอนสองอย่างไม่ได้ฉีดอะไรเลย
อยู่ได้อย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่
คือการปลูกของเขาเนี่ยต้องมีการเตรียมร่องอย่างนี้เหรอครับ
ใช่ร่องชักร่องไว้แล้วเราก็เพาะต้นกล้าจากถาดที่ว่า
เล็กๆก่อน
ใช่แล้วเราก็มาดำดำดำ
อ๋อแล้วก็เอาต้นกล้ามาใส่
พอ ใช่ใช่พอมันเริ่ม จะเด็ดยอดแล้วก็เด็ดยอดทิ้งแล้วเราก็ ฉีดยา
แล้วเด็ดยอดเพื่ออะไรอ่ะ
ให้แตกเขาแตกแขนงเยอะ
อ๋อคือให้เขาโตก่อนนิดนึง
ใช่ใช่
แล้วก็มาปลูกไว้ระยะห่างระหว่างแต่ละต้นนี่มันพี่เว้นยังไงอ่ะ
ก็ฟุตหนึ่งไม้บรรทัดหนึ่ง
เพื่อให้มันเป็นพุ่มขึ้นมา
ใช่ใช่
มันจะได้ไม่แออัดกันนะคุณผู้ชมก็เป็นวิธีการบริหารจัดการนะใช่ไหมพอมันเริ่มแตกยอดก็เด็ดก่อนรอบแรก
ใช่ ใช่
เพื่อให้มันแตกยอดมากขึ้นกว่าเดิม
ใช่แตกมากกว่าเดิมอีกเด่น
และพี่ฉีดเพียวไปกี่ครั้งยังไงบ้าง
อันนี้เพิ่งจะฉีดไป3 ครั้ง
3 ครั้งเองเหรอ
3 ครั้งยังไม่หมดซองเลยค่ะ
อุ้ย
<chuckles>
ทำไมคุ้มอย่างเงี้ยอัตราส่วนล่ะผสมยังไงบ้างน้ำกี่ลิตร
อ่า ก็น้ำ20 ลิตร แต่เพียวพี่จะใส่แบบขวดโพลีแล้วแบ่งให้ได้8 ส่วน
ขวดโพลาริส หรือว่าขวดลิตร
ใช่ ขวดน้ำโพลาริสแล้วเราก็แบ่งเป็น8 ส่วนเงี้ยขวดลิตรเหมือนกัน
อ๋อก็คือน้ำ1 ขวดแล้วพี่ก็ใช้เพียวผง1
ใช่ค่ะ
ซอง
ใช่ค่ะ
ผสมปุ๊บแบ่งออกเป็นกี่ส่วนนะ
8 ส่วนค่ะ
8 ส่วนคือปกติเพียวบอกให้แบ่ง5 ส่วนแต่อันนี้เราแบ่งน้อยกว่าเพราะอะไรรู้ไหม
<chuckles> ใช่
เพราะว่าพืชรองพวกประเภทแบบไม้ดอกไม้ประดับแบบนี้ไม่ต้องใช้เยอะใช้นิดเดียวก็อยู่
ใช่
ก็เลยแบ่งเป็น8ส่วน
ใช่
แล้วเอาแต่ละส่วนมาผสมน้ำกี่ลิตรครับ
20 ลิตรค่ะ
20 ลิตรแล้ว20 ลิตรที่เราใช้ฉีดเนี่ยฉีดทั่วเลยไหม
ฉีดบางทีถ้าฉีดช้าๆก็ประมาณถังครึ่ง
ถังครึ่งก็คือเกือบ
30 ลิตรใช่
30 ถังครึ่งแต่ถ้าแบบฉีดเร็วๆก็20 ลิตรอยู่
ใช่ใช่20 ลิตรก็พอแล้ว
แสดงว่า1 ครั้งใช้แค่1ส่วนกับน้ำ20
ใช่
ลิตร
ใช่
ฉีดวิธีการฉีดคือฉีดยังไงพี่
เหวี่ยงเลยค่ะ
เหวี่ยงไปเรื่อยๆเลย
ใช่
สุดยอดจริงๆเพียวเนี่ยสุดยอดเลยนะเพียวเนี่ยอย่างนี้ต้องเพียวอยู่แล้ว โอ้สุดยอด
การปลูกครั้งหนึ่งของดาวเรืองเนี่ยปลูกกี่ นานเท่าไหร่
เต็มที่เดือนครึ่งถึง2 เดือน
โอ้ก็ไม่นานนะไม่เกิน60วันใช่ไหม
ใช่เพราะเขาถ้าเขาตัดไปเขาก็จะดอกก็จะเล็กลงเล็กลง
อืมก็ยิ่งออกเหมือนกันใช่ไหม
แต่ก็ยิ่งตัดแต่ก็ยิ่งออก ใช่ใช่
และการปลูกใน2เดือนนี้ฉีดกี่ครั้งบ้าง
แล้วแต่ถ้าเกิดว่าอยากฉีด
อืม
มันมี แบบ พอตัดเสร็จอ่ะ
อืม
คืออยากจะฉีดเพราะว่ามันจะเป็นแผล
อ่า
ก็จะคือจะฉีด
ฉีดคุมไปก่อนหนึ่งรอบ่
ใช พอตัดแล้วก็ฉีดตัดแล้ว
ไม่มีตายตัวใช่ไหมว่าต้องกี่วันฉีดกี่วันฉีด
ไม่อะไม่
ดูที่ว่าความสมบูรณ์ของเขา
ใช่ใช่
ถ้าเขารู้สึกเริ่มสมบูรณ์น้อยลงมาหน่อยเราก็ฉีดย้ำไปอีกหนึ่งรอบ
ใช่ใช่
ตั้งแต่ปลูกมาเนี่ยกี่เดือนแล้วเนี่ยตอนนี้
ยังไม่ถึง2 เดือน
ยังไม่ถึง2เดือนฉีดไปแล้วกี่ครั้ง
3 ครั้ง
3ครั้งซึ่ง1ซองของเพียวผง
ยังไม่หมด
ยังไม่หมดเลยคุณผู้ชม
ยังได้อีก
ยังได้อีกเหรอได้กี่ครั้งอะพี่
ใช่ใช่ ได้อีก2 ครั้ง
โอ้โห
<chuckles>
เรียกว่าฉีดเต็มๆไปเลย 5-6 ครั้งนั่นแหละ
ใช่ใช่
แล้วมันคุ้มมาก1ซองได้ขนาดนี้เลยฉีดไปปุ๊บอะไรเห็นผลเปลี่ยนแปลงอย่างแรกเลยกับดาวเรือง
โอ้ดูแตกดูแตกดูแตกได้ดูแตกได้เลย <chuckles>
เนี่ยดูสิ มองไปตรงไหนก็มีแต่ต้นอันนี้ไม่ใช่แบบไมโครโฟนติดหูอย่างเงี้ยนะคุณผู้ชมนะไม่ใช่นะ
ดูแตก
เป็นดอกดาวเรืองนะ
ดอกเพียบเลย
อุ้ยทำไมเขาขึ้นเยอะขนาดนี้พี่
ไม่รู้แต่ดอกเยอะแล้วก็แตกโอ้แตกมากเย้อะมากเลย
โอ ดูดิ มีหมดทุกอันเลยอะ
ใช่ใช่แล้ว
อย่างนี้ถือว่ายังโตไม่เต็มที่
ใช่นี่ไส้ในยังเขียวอยู่ ต้องให้บานแบบสุดๆเลย
ต้องเหลืองให้เต็มวงเลย
ใช่
ถ้าแบบใหญ่สุดที่เราเคยเจอเนี่ยมันใหญ่ขนาดไหน
โอ้ย
หรอ
ล้นฝ่ามือเลย
อุ้ย จริงเหรอ
จริงๆใช่จัมโบ้
อันนี้เรียกว่าเป็นขนาดจัมโบ้ป่ะพี่ แล้วอย่างนี้ขายได้ราคาดีไหม
ก็เถ้าแก่ก็ให้ดอกละบาทเพราะว่าเราไม่ต้องลงทุนอะไร
โอ้
เม็ดเขาถุงเขา น้ำมันเราก็ไม่ต้องออกไง
ปลูกอย่างเดียว
ปลูกอย่างเดียว
และลดต้นทุนด้วย
ใช่
ก่อนหน้านี้คือเราใช้ต้นทุนหลายอย่างเลยใช้ปุ๋ยใช้ยาอะไรยังไงบ้างพี่ ก่อนที่มันจะมาเจอเพียวเนี่ย
ไม่ก็ฉีดใช้เราตั้งแต่ปลูกก็ใช้เพียวตลอดคือ ไม่ได้ใช้อะไรมากมาย
แสดงว่าใช้เพียวอย่างเดียวแล้วอยู่
ใช่
คุมอยู่เลย แล้วมันก็แตกแบบนี้หรอ
ยิ่งฉีดก็ยิ่งได้ ใช่
โอ้โหสวยมากเลย
เนี่ยตัดเนี่ยเดี๋ยวก็ออกอีก ฉีดแล้วตัดเดี๋ยวมันก็ออกอีก โตเร็ว
เราเทียบเป็นราคาได้ไหมเพราะตอนนี้ยังไม่ได้ตัดกับล็อตนี้เลย
อ๋อ
อย่างวันหนึ่งนะถ้าตัดหมดนี่เลยจะได้ประมาณกี่โล
อ๋อเรานับเป็น100 ดอก
รับเป็นดอกใช่ไหมฮะ
ใช่ถ้าใหม่ๆถ้าได้6-7 พันดอกเราก็ได้4-5,000 บาท
โอ้
ต่อวัน
ซึ่งทำได้แน่นอน
ได้ได้ <chuckles>
แสดงว่าดอกมันใหญ่ขึ้น
ได้
ดอกมันเยอะขึ้นก็จะได้ ครบเร็วขึ้นกว่าเดิมอ่ะ
ใช่ใช่
กี่พันดอกได้เงินเท่าไหร่นะพี่
7,000 ดอกเงี้ย 4-5,000 บาทได้อยู่แล้ว
ได้อยู่แล้ว
ได้
หมายความว่าถ้ามันมีดอกเยอะกว่านี้พี่อาจจะได้มากกว่า 7,000 ดอก ถูกไหม
อยากได้อยากได้
คิดว่าได้ไหมมองจากการออกครั้งนี้
โอ้ถ้าตัดหมดอะได้
ได้
ใช่ครั้งแรกตัดได้หมดคือว่า
โอ้โห
ได้
หมายความว่าทุกๆวันมันก็จะมีเงินเข้า 4,000 5,000 ประมาณนี้ใช่ไหมแล้วอาทิตย์หนึ่งก็เก็บได้4ครั้ง
ใช่ อาทิตย์หนึ่งเก็บได้เกือบ 8,000 บาท
มาเราเดินไปเรื่อยๆพี่ได้ 8,000 บาทเลยเหรอ
ได้
แล้วลงทุนอะไรบ้างไหม
ยังเลย
ยังไม่ลงทุนเลย
เพราะตั้งแต่ปลูกมายังหมดปุ๋ยประมาณ10 โลได้ปะ
ปุ๋ยก็ไม่ถึงพันเพียวที่สั่งมาเพียวผงก็ไม่ถึงพันแต่คุณผู้ชมจ๋าอาทิตย์หนึ่งได้เป็นหลักหมื่นใช่ไหมเดือนหนึ่งก็ได้หลายหมื่นมากสุดเลยเดือนหนึ่งได้กี่หมื่นกับการปลูกดาวเรืองเนี่ย
ใช่ มันแล้วแต่ว่าดอกออกเยอะออกน้อยนะ
เอาแบบเยอะๆเลยใช้เพียวแล้วเยอะๆเลย
เดือนหนึ่งก็ได้นะหมื่นหมื่น
ประมาณเท่าไหร่
20,000 ได้อยู่แล้วเพราะว่ามันเก็บ2
รู ย
เดือน2 เดือนนี้เราก็ไปเสร็จหมดเราก็ได้ 40,000อยู่แล้ว
โอ้โห
ต่อไร่
ปรบมือเลยอ่ะแต่ว่าต้องพูดเบาๆเดี๋ยวข้างบ้านได้ยินคุณผู้ชมเพราะว่ารายได้เขาเยอะจริงๆนะ2
<chuckles>
เดือน 40,000 ไม่ต้องลงทุนอะไรเลยอ่ะ
ใช่
ได้กับได้นี่คือการปลูกดาวเรืองที่ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตชอบไหม
ชอบชอบ
ชอบงั้นเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อแต่ว่าช่วงนี้ขอไปเดินชมดาวเรืองไปดูข้าวโพดไปดูอะไรกันหน่อยได้ไหม
ได้เลยค่ะได้ค่ะ
อ่ะงั้นพาไปดูเลยตอนทำนาข้าชื่อ
ดาวเรือง
โอ้ ร้องได้แต่ดาวเรืองนะพี่ตันนะ
ดาวเรืองเนี่ยใช้ง่าย เห็นผลไวแตกยอดดีแล้วคือ ชอบอะไงก็ชอบอะ
เดือนหนึ่งล่ะ
ใช่ โอ้เดือนหนึ่งก็ได้เกือบ2-3 หมื่น
40,000ได้ไหม
หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ประสบปัญหา พืชไม่โต ใบเหลือง ไม่ติดดอก ผลร่วง เก็บเกี่ยวผลผลิตไม่ได้ และยังต้องเจอกับโรคและแมลงเยอะ เพียวท้าให้ลอง สินค้าเกษตรยอดนิยมอันดับหนึ่ง
ดอกมันจะบานสะพรั่งเลย
ดอกไม่สวยบ้างครับถ้าหนอนมีหนอนขึ้นนะครับ ใช้ไปก็หนอนก็ไม่มีแล้วครับฉีดยาของเพียวเนี่ยครับ ทำให้ดอกสวยงามแล้วก็ ดอกใหญ่ขึ้นมาเนี่ยครับ
ลงทุน 2,000 บาทได้กำไร 16,000 ถูกไหมพี่
ใช่ครับ
พี่ช้างได้ยินแบบนี้เราคุ้มค่าไหม
คุ้มค่าครับเพราะว่าดอกจะสวยขึ้นครับแล้วก็ไม่มีหนอนครับ
คุ้มค่าครับเราตัดจากนี้ไปเสร็จใช่ไหมแล้วดอกอย่างเงี้ยมันจะออกมาเนี่ย
ลดต้นทุน
ใช่
ผลผลิตเพิ่มไหมฮะ
เพิ่มครับ
เพิ่มครับ
เพราะมันขึ้นอย่างนี้ไงถ้ามี10คะแนนให้เพียวกี่คะแนนพี่ใจก่อนเลย
100ครับ
โอ้ โหทำไม100อ่ะ
ให้100เลย
ให้100เลยนะเกิน10อีกนะแล้วพี่ช้าง10คะแนนได้กี่คะแนนฮะ
ให้ไปสัก9ก็ได้ครับ
โอเค
เพียวเซ็ตสำหรับพืชผักไม้ดอกไม้ประดับใบเขียวเก็บเกี่ยวไวไร้โรคไม่มีเชื้อราแมลงกวนซื้อ9แถม8ซุปเปอร์เพียว4ขวดเพียวผง2ซองเพียวเอ็กซ์3ซอง ราคาปกติ 6,760 บาทลดเหลือ 2,997 บาทแถมฟรีเพียวผง3ซองเพียวเอ็กซ์4ซอง เสื้อแขนยาว1ตัวมูลค่า 2,190 บาท ชุดสุดคุ้มสำหรับพืชผักไม้ดอกซื้อ8แถม11ซุปเปอร์เพียว4ขวดเพียวเวิร์ก2ขวดเพียวกู๊ดพัด2ถุง ราคาปกติ 8,740 บาทลดเหลือ 3,996 บาทแถมฟรีเพียวผง5ซองเพียวเอ็กซ์5ซองหมวกสุดเทศ1ใบ มูลค่า 4,000 บาท ราคานี้เฉพาะ 50 สายแรกต่อวันเท่านั้น ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศ สนใจโทร 02-104-9999 087-754-9999 Line @ เกษตรเพียว ท้าให้ลองรับรองจะติดใจ เพียวสินค้าเกษตรยอดนิยมอันดับหนึ่ง
สนับสนุนโดยเพียวผงตัวเดียวโดนตัวเดียวอยู่
อย่างนี้นะต้องเพียว สุดยอดจริงๆเพียวเนี่ยสุดยอดเลยนะเพียวเนี่ยอย่างนี้ต้องเพียว
และในช่วงนี้คุณผู้ชมครับเข้าสู่ช่วงคนดังนั่งเคลียร์นะฮะ <laughs> มาดูซีเรียสมากเลยนะแต่ว่าเราจะมานั่งพูดคุยกันแบบบรรยากาศสบายๆนะครับพี่ตันเมื่อกี้เดินไปดูตรงนู้นนะโอ้ก็สวยนะข้าวโพดก็กำลังขึ้นใช่ไหม
ใช่
เห็นบอกว่าข้าวโพดเนี่ยถ้ามันเหลืองๆใช้เพียวเข้าไปเป็นยังไงครับ
จะเขียวขึ้นแบบเขียวขึ้นเขียวขึ้นเริ่มเขียวขึ้น
ตอนนี้นอกจากข้าวโพดแล้วเนี่ยตัวบาสก็เริ่มเขียวขึ้นเหมือนกัน ตากแดด
ยัง <chuckles>
ตากแดดมาตั้งแต่เช้าเริ่มตอนนี้เริ่มเขียวเริ่มไหม้แข่งกับพืชแล้วนะฮะแต่คือพืชอะที่มีปัญหาอย่างเช่นแบบเป็นโรคแมลงเยอะนะหรือว่าพวกแบบว่าไม่ค่อยเจริญเติบโตแบบนี้ใช้เพียวเข้าไปแล้วมันช่วยอะไรยังไงได้บ้างอะครับ
มันช่วยคือใบก็กระพือขึ้นเขียวขึ้นแตกยอด
อืม อืม
แตกยอดแตกยอดใหม่
อื
ออกดอกใหม่
ม ก็คือถ้าแบบมีปัญหาพวกแบบว่าน้ำไม่ถึงหรือว่าดินไม่ดีเวลาแล้งๆมากๆแบบเนี้ยหรืออากาศที่มันจัดเกินไปเนี่ยพืชมันก็อาจจะเกิดปัญหาแบบว่าต้นโทรมได้ถูกไหมฮะ
ใช่
ใช้เพียวเข้าไปคือใบจะกระพือชอบคำนี้กระพือคืออะไรพี่
<chuckles>
กระพือคืออะไรพึบพับ
คือ ใบไอ้นี่ใหญ่ขึ้นแบบ
ใบใหญ่ขึ้นใบตั้งขึ้นอย่างเงี้ยใช่ไหมก็คือมันก็สู้แล้งสู้แดดได้ดีใช่ไหมเราก็
ไม่เหี่ยว ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่ งวดที่แล้วปลูกฝั่งโน้นก็น้ำก็ไม่ได้ใส่แต่ก็ฉีดแต่เพียว
อันนี้มันถึงข้าวโพด
ดาวเรือง
อ๋อดาวเรืองใช่ไหมปลูกหลายรุ่น
ปลูกหลายรุ่นแล้ว ใช่ก็ฉีดแต่เพียว
อืม
ฉีดแต่เพียวตลอด
อืม
แตกยอดแตกดอกใหม่เรื่อย
ก็คือถึงแม้ว่าน้ำน้อยหรือว่าอากาศจะแล้งหน่อยเนี่ยมีเพียวก็คือเป็นภูมิต้านทานได้ดีใช่ไหมแล้วก็ช่วยบำรุงเหมือนเป็นวัคซีนอะ
ใช่ใช่ ใช่
ให้แข็งแรงแล้วก็เติบโตด้วยถามข้าวโพดนิดนึงพี่ว่าอย่างข้าวโพดเนี่ย เวลาใช้เพียวไปแล้วเนี่ยมันช่วยทำให้แบบว่าฝักใหญ่ ผลใหญ่ยังไงบ้างอะครับ
ฝัก ฝักคือสมบูรณ์
อืมยังไงอะ
ต้น
สมบูรณ์
ฝักไม่เล็กเกินแล้วก็ไม่แบบ ไม่แกนไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ต้นก็เขียวขึ้นใบแบบก็เหมือนให้ใบมันกระพือใหญ่ขึ้น
อืม ครับใบใหญ่ใบเขียว
ใช่ใบแต่ก็จะสมบูรณ์ ถ้าใบใหญ่ใบเขียวกระพือขึ้นอะฝักก็จะสมบูรณ์ใช่
เราดูจากใบเป็นหลักใช่ไหมอันนี้เป็นข้าวโพดแบบสำหรับอะไรอ่ะ
ใช่ แพ็คแพ็คส่งห้าง
อื
เล็กๆใส่ถาดเล็กๆตัดส่งห้าง
ม อืม เราจะขายมันเป็นแบบว่าข้าวโพดอ่อนนี่เหรอพี่หรืออ๋อข้าวโพดอ่อนปลูกมาก็เยอะไม่ว่าจะเป็นข้าวโพด
ใช่ข้าวโพดอ่อน
กระเจี๊ยบหรือว่าดาวเรืองประทับใจอะไรที่สุดเลยพี่
ดาวเรืองอะ
เพราะอะไรอ่ะ
ได้ตังค์เร็วได้ตังค์เยอะ
ใช่ไหมปลูกได้เร็วยังไง
ใช่ คือ ตัดดอกได้เยอะ
อืม
แล้วก็ แตกแตกดอกเยอะได้
อืม
ปุ๋ยก็น้อย
อืม
อืมได้
ลงทุนน้อย
ใช่ได้ตังค์เร็ว <chuckles>
เรียกว่าได้ตังค์กันวันเว้นวันน่ะใช่ไหมตัดกันพรึบพรับพรึบพรับเลยอ่ะ
ใช่ใช่ แบบว่านี่ต้องหยุดเถ้าแก่ต้องหยุดให้ดอกบานคือบานไม่ทันตัด
นี่
<laughs>
ชอบอย่างนี้
ใช่ใช่
เพราะว่ามันตลาดก็ต้องการเยอะ
ใช่
โดยเฉพาะในช่วงก่อนวันพระ
ทิ้งตอนเนี้ยดาวเรืองไม่มีคือเถ้าแก่ไม่มีดอกขายเมื่อไรจะบานวะ <laughs>
และใช้เพียวไปมันช่วยเร่งในการบานไหม
ช่วยช่วยช่วย
ก็คือทำให้บานเร็ว
นี่ตั้งแต่ตอนที่น้องโทรมาเนี่ยเพิ่งจะเริ่มแบบเป็นกระดิ่งเองนะเออ
กระดิ่งคือเล็กๆตุมๆเนี่ยกี่วันน่ะตอนที่เราโทรไป
ใช่กระดิ่งคือตุมๆใช่ ก็ ถึงเนอะอาทิตย์
ประมาณอาทิตย์หนึ่งใช่ไหม
ใช่
แต่พอมาขนาดนี้คือบานเยอะมากนะ
ใช่ก็คือกำหนดก็คือกะสิ้นเดือนไงแต่ที่ในทีนี้น้องบอกว่าจะมาที่22จะบานทันเปล่าเนาะก็คือได้แค่นี้
อุ้ยถือว่าบานเร็วบานเร็ว
ได้แค่นี้
อันนี้รออีกนานเท่าไหร่ถึงจะเก็บได้ทั้งหมดเลยครับ
ก็ปีใหม่จะตัดปีใหม่
ปีใหม่ก็ประมาณเกือบ2 อาทิตย์แต่ว่ากว่าจะสวยงามแบบนี้คุณผู้ชมก็ต้องเคยเกิดปัญหาขึ้นมาบ้างแหละ
ใช่
เคยเกิดอะไรขึ้นบ้างกับดาวเรืองฮะ
เชื้อราขึ้นดอก
มันเป็นยังไงอ่ะ
กลีบเขาจะไม่ไหม้ คือนี้เราคือต้องลดยา ทุกตัว
ครับ
แต่ก็ยังเพียวยังฉีดอยู่
กลีบไหม้
ใช่
แล้วคือถ้ากลีบไหม้เงี้ยเวลาเก็บไปขายไม่ได้แล้วไม่สวยแล้ว
ไม่ได้
มันก็ต้องทิ้งหมดเลยเหรอครับ
ทิ้งก็ต้องทิ้ง
ก็คือต้องไถทิ้งเหรอ
แต่เราก็คือได้แล้วคือว่าเราตัดรุ่นที่ว่าดอกใหญ่ๆได้ไปแล้วนั่นคือกำไรเราได้ไปแล้ว
แต่จริงๆถ้ามันยังสมบูรณ์อยู่อะเนอะมันก็ยังได้เงินเพิ่มอีกอะ
ใช่ ใช่
แต่พอมันเกิดแบบว่าเป็นกลีบไหม้อะไรแบบนี้เป็นเชื้อราก็ต้องไถทิ้งเราเสียดายไหม
ก็เสียดายแต่ก็ทำไง
ความรู้สึกเราเป็นยังไงอะพี่ตัน
<laughs> เสียดายแทนที่จะได้ตังค์อีกรีบเป็น <laughs> ใช่
เสียดายและอย่างแบบมันเคยเกิดพวกน้ำท่วมหรือเหตุการณ์อะไรบ้างไหมที่มันทำให้แบบ มันไม่ได้ผลผลิตเลยอะ
ใช่ เคย
มีอะไรบ้างครับเล่าให้ฟังหน่อย
น้ำท่วมต้นแล้วที่มันจะเริ่มขึ้นจากเชื้อราใบดำๆขึ้นมาหาดอก คือน้ำยังท่วมอยู่ตอนหน้าฝนอ่ะมันจะเป็นช่วงหน้าฝนแต่หน้าอื่นไม่เป็น คือหน้าฝนเพราะน้ำไปไหนไม่ได้ก็จะท่วมในร่องหมดเลย
ถ้าสมมติว่าเรากำลังจะเก็บเกี่ยวพอดีเลยปรากฏว่าน้ำท่วมซะก่อนที่เราจะเก็บเกี่ยวเนี่ยความรู้สึกพี่จะเป็นยังไงอะ
เคยเจอแล้วก็
เล่าให้ฟังหน่อยสิ
โอ้เสียดายคือว่าเราจะได้ตังค์อยู่แล้วคือว่าโอ้ มาตกอะไรตอนนี้มาท่วมอะไรตอนนี้ คือดอกบานแต่ตัดได้อยู่แล้ว ตอนแรกเราไม่เป็นพอตัดไปแล้วมันเป็นก็คือจบมันหยุดตัด
แล้วตอนนั้นรู้สึกไงแบบว่าเซ็งไหมท้อไหม
ไม่ท้อเดี๋ยวเอาใหม่
เอาใหม่คือคิดว่าเราก็ยังมีโอกาสอยู่
<laughs> ใช่ใช่มันก็ปีละครั้งนะว่าฝนตกมันต่อไปมันก็ต้องได้อีก
และ แต่พอปลูกดาวเรืองแล้วมันก็ได้เงินเร็ว
ใช่
หมุนเวียนได้เร็ว
คือนี่แหละหวังคือได้ดาวเรืองปลูกดาวเรืองคือได้เงินเร็ว ได้เงินมันก็ได้ดีอ่ะคือคุ้มอ่ะ
พอเราใช้เพียวปุ๊บมันก็คุ้มแน่นอนงั้นพี่สรุปให้บาสฟังหน่อยได้ไหมครับพี่ตันว่าลดต้นทุนยังไง
ใช่ใช่
ใช้เพียวลดต้นทุนยังไง
ประหยัดปุ๋ยประหยัดยา
ประหยัดปุ๋ยกับประหยัดยาประหยัดปุ๋ยนี่คือยังไงครับ
ใส่ปุ๋ยน้อยไง ครั้งหนึ่งใส่ปุ๋ย4 โล รอบสองก็4 โลก็แค่เนี้ย10 โลทั้งหมดนี้เพิ่งจะใส่ไป ยาก็ใส่แต่เพียว
ใช้แต่เพียวเลยถ้าสมมติไม่ใช้เพียวเลยนะปุ๋ยมันจะมากขึ้นกว่าเดิมเท่าไหร่
<chuckles> เพียว
เพราะมันต้องบำรุงอ่ะ
ใช่ต้องใส่ทุกอาทิตย์
หรออาทิตย์นึงก็สี่
ใส่ให้มันแตกยอดแตกดอกขึ้นอีก ให้มันแตกกิ่งแล้วก็แตกดอก
เข้ากับอาทิตย์หนึ่งก็ใส่ปุ๋ยไปเรื่อยๆ4
ขึ้น
โล 4 โลอย่างเงี้ยแหละฮะ
ใช่
แล้วก็ยาต่างๆนะถ้าไม่ใช้เพียวมันต้องมียาอะไรบำรุงบ้าง
ก็ยังไม่ได้ใช้อะไรมีแต่แค่ยาหนอน
ยาหนอนเผื่อๆถ้าหนอนเยอะอีกไม่อยู่ต้องใช้ยาฆ่าแมลงอื่นอีก
ใช่
ถูกไหมยาเร่งดอกก็ต้องใช้แหละ
ใช่
เชื่อเลยนะ
แต่ใช้ไม่เยอะเพราะว่า
เพราะว่า
ก็ <laughs>
ใช้เพียว นะอันนี้กำลังจะพูดถึงว่าถ้าสมมติไม่ใช้เพียวไงใช่ไหมพี่ตันก็ต้องใช้ปุ๋ยมากขึ้นกว่าเดิมอีก
ใช่ ใช่ใช่
แล้วก็ต้องใช้ยาหนอนใช้ยาเร่งดอกเร่งใบอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะ
ใช่
แต่พอใช้เพียวแล้วทุกอย่างมันถูกลดลงมาเกินครึ่งเลย
ใช่
สุดยอดจริงๆเพียวเนี่ย สุดยอดเลยนะเพียวเนี่ยอย่างนี้ต้องเพียว โอ้สุดยอด เพียว อย่างนี้ต้อง
งั้นเดี๋ยวสุดท้ายนี้ให้พี่ตันสรุปให้ฟังหน่อยดีกว่าว่าลงทุนเท่าไหร่กำไรเท่าไหร่
โอ้ลงทุนไปเหรอคะประมาณพันบาทเนี้ยพันกว่าอย่างเงี้ยค่ะไม่ถึง 2,000 แต่ผลผลิตคืออาทิตย์หนึ่งเราก็ได้เกือบหมื่น
เดือนหนึ่งล่ะ
โอ้เดือนหนึ่งก็ได้เกือบ 2-3 หมื่น
40,000ได้ไหม
ได้จะได้เพราะว่าดอกเยอะมากตอนนี้ ดอกเยอะวันนี้ดอกเยอะมากค่ะ
เยี่ยมไปเลยอ่ะนะคือเพียวไม่ถึง 1,000 แต่กำไรได้ทั้งวันได้ทั้งคืน
ก็กะว่าตัดหนึ่งอ่ะวันหนึ่งต้องได้ 3,000 กว่าบาทแล้วอาทิตย์หนึ่งสี่ครั้ง
4 ครั้ง แล้วเดือนหนึ่งก็ตัดหลายครั้งนั่นแหละคือยังไงเงินหมุนเข้ามาเร็วมาเร็วมาเร็วอย่างนี้แน่นอนนะครับสุดยอดเลยประทับใจอะไรในเพียวที่สุดครับพี่ตัน
ใช้ง่าย เห็นผลไว แตกยอดดีแล้วคือ ชอบอะไงก็ชอบอะชอบอะไงก็ชอบอะ ชอบ
รักนะรักเพียวถ้ามี10คะแนนให้เพียวกี่คะแนนดี
10คะแนนเลย
เย้ งั้นสุดท้ายเลยสุดท้ายจริงๆแล้วฝากอะไรถึงคุณผู้ชมที่กำลังชมรายการเราหน่อยครับพี่ตัน
อยากให้ ลองมาใช้เพียวดูค่ะ
ครับ
ชอบ ถ้าไม่ลองกับตัวเองไม่รู้ค่ะอยากให้ลองใช้ดู
ลองใช้แล้วคุณจะติดใจ
ใช่
และคุณจะรักเหมือนเกษตรกรทั่วประเทศไทยเลย คุ้มค่าไหมครับ
คุ้มมาก
ยืนยันเลยว่าคุ้มค่าไหม
คุ้มมากมาก
คุ้มมากมาก
ใช้กันทั้งครอบครัวพี่น้องใช้หมดเลยค่ะทุกคน
นี่แหละไม่คุ้มจริงไม่ใช้มาอย่างยาวนานแล้วก็ไม่ใช้เยอะขนาดนี้ด้วยนะฮะวันนี้ก็แทนคำขอบคุณจากรายการของเรานะก็มีเป็นเซตผลิตภัณฑ์เนี่ยมาให้ได้ใช้กันแบบจุกๆกันไปทั้งปีกันไปเลยนะเพราะว่าคุ้มจริงๆฮะรับไปเลยกับกิฟต์เซตจากเพียวมีอะไรบ้างนี่มีเพียวผงใช้อยู่แล้วใช่ไหมเอาไปเลย5ซองนะฮะแล้วก็มีเพียว X เนี่ยให้ลองใช้ป้องกันโรคแล้วก็แมลงด้วยนะครับและยังไม่พอนะยังมีเพียวพาวเวอร์พลัง 3 in 1 ช่วยในการบำรุงให้ติดดอกออกผลผสมได้เลยนะครับและนี่ยังมีเสื้อสวยๆให้ไปอีก1ตัวเลยรับไปเล ยขอบคุณนะครับ ยังไม่พอเท่านี้ครับ เราต้องปิดรายการแบบว่าเข้มแข็งดุดันไม่เกรงใจใคร <laughs> อ่ะใช้เพียวผงกับเพียวเอ็กใช่ไหมครับนี่เดี๋ยวแลกกันแลกกัน ถือเลยชิ้นละมือนะฮะแล้วก็มองกล้องเลยโอเค
มือละชิ้นได้ปะคะ
นะมือละชิ้นก็ได้จ้ะพามพามโอเคงั้นถามปิดรายการกันดีกว่าพี่ตันครับว่ามองกล้องเลยครับว่าถ้ามีคนแถวนี้ผ่านไปผ่านมาเอาผลิตภัณฑ์ตัวอื่นมาให้ลองใช้จะใช้ไหมครับ
ไม่ใช้ค่ะ
อย่างนี้ต้องทำยังไง
อย่างนี้ต้องเพียวค่ะอย่างนี้ต้องเพียวค่ะ
เพียวต้องเพียวเพียวเพียวต้องเพียวเพียวเพียวต้องเพียว เพียวเพียวเพียวต้องเพียวเพียวเพียวต้องเพียวเพียวเพียวต้องเพียว